มีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดป่าบ้านแจ้ง มีพระอยู่หนึ่งองค์กับเด็กน้อยอยู่สามคน เด็กน้อยสิมักมาแล่นเล่นอยู่ลานวัดเป็นประจำ
มีพายุองค์หนึ่งมา
มื้อหนึ่งนายแลมโบ้ได้จูงงัวของเขามาเล็มหญ้า
โอ้
เถียอยู่เถียงนาข้างวัด
งัวตัวนี้ว่าเป็นตะไคร่หรือวะ งัวตัวนี้มันงัวขี้โอ่งด้วย
โอ้ย กูเลี้ยงมึงมาโดนแล้ว กูไปเซาพักเมื่อยก่อนเด้อ
อ๋อ โอ้ย เจ้านายกะมาพามาอยู่นี่หญ้าก็บ่แซ่บหญ้าก็น้อย
งัวหามโตเต็ม
ไปกินหม่องอื่นดีกว่า เอาลูกตางัวผู้ใดอะนะ
งัวไม่ใหญ่มันดี
นั่นเด้
ไส
นั่นเด้
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
พ่อนายแลมโบ้บอกว่าบอกงัวของเขาว่าสิไปพัก สักสิบนาที หลังพ่อไปพักแล้วนายพี่โนเขาก็มาแล่นเล่นเลยเห็นงัวเลย บอกแล่นไปบอกหลวงพ่อว่า มีงัวผู้ใดก็บ่ฮู้มาเล็มหญ้าอยู่ข้าง เถียงนาข้างวัด สิเป็นจั่งใดต่อเชิญรับชมต่อได้เลยค่ะ
รถไปได้พามาเทียบอยู่
เฮ้ยงัวกูหายไปไสวะ
เออ
กูไปซ่อม เมื่อยแป๊บเดียวงัวกูเสียแล้ว
ว่าไปแอบเสียแล้ว แอบไปขาดแล้ว
อืม ใส่เอามาเบิ่งดู
เวทีอยู่ เวทีอยู่
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ เอาหลวงตาเป็นหยัง
มันก็มันก็ตายเตี้ย
จานจานหลวงตาถือหัวตำ
โอ๊ย ตายกูลงตายกูตายแล้ว
ไปเอาโทรศัพท์มาอยู่กุฏิ
แม่ ตายหลวงพ พอถึงว่าเจ๊ มาโซ่หัวเราโซ่โซ่หัวเรา หลวงพ่อไปแล้วโซ่ หัวเจ๊หัวกัดหัวกัด
พ่อนายฟีโนบอกให้หลวงพ่อเข้าไปเบิ่งเฮ็ดให้งูเฮ็ดให้งัวรู้ตัว ชนเขาที่หน้าท้องของหลวงพ่อเฮ็ดให้หลวงพ่อกลิ้งคลุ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 ไปอีกทางหนึ่ง
ตายไปหลวงพ่อตาย
สิหลวงพ่อสิตายบ่หรือรอดเชิญรับชมต่อเลยค่ะ
หลวงพ่อหลวงพ่อเบอร์หยัง
โทรศัพท์ไอโฟนบ่น่ะ
โลโลเบอร์หยังหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้าฮัลโหลจ้านี่แมนรถกูชีบ่จ้าแมนครับแมนครับมีหยังมีหยังเหมีหยังครับหลวงพ่อถือ
โดนมันตายเนี่ย
หลวงพ่อถือวัวตำฮะเอียงก่อนครับหลวงพ่อถือวัวตำอยู่วัดไหนครับเนี่ยวัดวัดบ้านแจ้งอ่ะโอ้โอ้เดี๋ยวผมไปครับร้อยสิบนาทีครับ
โบ ดูที่ หัวหาไปยัง
โอ้ยตอนไหนรถกู้ชีพจิมาเนาะเงี้ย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 โอ้ยหลวงพ่อเป็นยังครับเนี่ยอ๋อหลวงพ่อถึงว่าตำครับผมพาไปส่งโรงพยาบาลครับโอ้ยหลวงพ่อลงกูไปอยู่ละเด้อโอ้ย
พ่อโทษเสร็จแล้วนายฟีโนก็เลยเห็นรถคันหนึ่งขี่มาแล้วมาจอด แล้วบอกว่าสิพาไปโรส่งโรงพยาบาลก็พากันหามหลวงพ่อสิไปส่งโรงพยาบาล แต่คนคนนั้นเฮ็ดหลวงพ่อหลุดมือกระแทกพื้นเขาอย่างแรงเฮ็ดให้หลวงพ่อนอกกว่าเก่าสิเป็นจั่งใดต่อหลวงพ่อสิตายหรือสิรอดเชิญรับชมต่อเลยจ้า
วีหมอวีหมอวีหมอหลวงพ่ออยู่ไสอยู่นี่เฮ้ยอีหลาวะพี่ห้องน้ำอยู่ไสห้องน้ำอยู่ไสอ๋อเดี๋ยวไปฝากยกหลวงพ่อก่อน
เอาเอาแม่ออกขึ้นไปยกหลวงพ่อ
เสียงอีหยังวะ
พ่อรถกู้ชีพมาฮอดหมอกะลงมา เพื่อสิหามแต่ว่าดันปวดขี้ก็เลย ขอถามห้องน้ำว่าห้องน้ำอยู่ทางใดแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำให้เด็กน้อยสองคน ไม่หามหลวงพ่อขึ้นรถก่อน พ่อเข้าเสร็จแล้ว เข้าน้ำเสร็จแล้ว ออกมาอีกที่เด็กน้อย นอนกระจักกระจายเป็นทีบโทแลนหลวงพ่อกะ นอนสั่งแงงแงงแงงอยู่ แล้วหลังจากนั้น หมอกำลังสีมาเบิ่งอาการว่าเป็นยังไง ดัน ต่อขานะเด็กหญิงจันลมหัวฟาดพื้นนอกสังแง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 ง หมอสิตายบ่หรือว่าหลวงพ่อสิรอดบ่เชื่อรับชมต่อได้เลยค่ะ
หลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าเจ้าก็มานอนสลบที่นี่แล้วที่ก่อนสามตัวนี้มันมาจากไส พวกเจ้ามือขี่คุ้ยหอยเป็นบ่ เดี๋ยวเอารถกูฉี่มาอีกขั้น โอ้ย
หลายขั้นแต่นอเลย
วีวอวีวอวีวอ โอ้ย งานต้องมายกหลวงพ่อกัน บักเด็กน้อยอันนี้กับไปขึ้นรถน้ำ เหลือผู้หญิงเป็นคนสุดท้าย โอ๊ยเมื่อยเมื่อยเอ้ย
แล้วพ่อ นายแลมโบมาเห็น นายแลมโบก็ว่าบอกว่าต้องมื่นขี่ง่วงกูแท้ๆเลยโทรเอิ้นรถกู้ชีพมาหาเด็กน้อยกับพระ กับคุณหมอไปโรงพยาบาลพ่อรถมาหอดแล้ว คุณหมอก็ลงรถมาหามเด็กน้อย เด็กน้อย ผู้ชาย กับพาขึ้นไปรถก่อนพ่อสิมาซอย เด็กหญิงจันปรากฏว่ามืนขี่ง่วหนาจุ่มขี่ง่วสักแงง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 หายใจก็บ่ออกสิตายหรือสิรอดเชื่อเราช่องต่อเลยค่ะ
อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา ยังว่าก่อนนึงจบจอย
ดวงตะเวนส่องแสง แยงตาอายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้า สู่เศร้าสู่แลง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงอยากสิชวนเจ้าไปลงทงลงท่าตื่นละไปละนาคำแพง
อ่ะก็มาเต้นเลยเอ้า
อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่ หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง
ชะ ปรบมือได้เลย
ทั้งงัด
ปรบมือเป็นจังหวะแล้ว
ทั้งงัด
เออเอองัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเออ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 เอาได้การอยู่ได้การอยู่ส่งสีดีก็ปสามอยู่เว้ย เออเออ อ่ามีคะแนนนะครับเนี่ยปสามก็ได้คะแนนไปแล้วปสี่นี่ดูคะแนนอยู่จะได้เท่ากันไหมเฮ้อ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 
ว่าหากเจ้าสิให้แสดงจังใดที่อาย
วันนี้จักรจันทร์เต้นดีมากเลยไม่ลอกเขาเลยวันนี้
ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หากหลายขันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
เจ้า
เด้อคำแพง
อ้าวอย่ารออย่ารอจังหวะ เจ้าเฮ้อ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 โอ้ยเอาคิดเลย เฮ้ยโอ้ยมันก็พอมั้งเดี๋ยว จักรจันทร์เจก็ไปไหนจักรจันทร์เห็นยังเห็นมานั่น โอ้ยมันหย่อนก็ไปไหนหย่อนเถอะนะ
ส่วนเจ้าไปลงชงลงชา
อ่ะหลวงพ่อหลวงพ่อสู่เขาหลวงพ่อ
อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
อ้าว
งัดทั้งงัดงัด
ฮะ ฮะฮะ
งัดงัด
ฮะ ฮะอ้าวจักรจันทร์เขาทาจักรจันทร์มาเนี่ยขึ้นเราขึ้นเรานึกไปหลายนึกนึกไปหลายนึกโอ้ ปีนี้เปลี่ยนไปแล้วจักรจันทร์ปีนี้เปลี่ยนไปแล้ว สุปีเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยน
งัดทั้งงัด
เออเก่งไปหนาตัวนี้ไหม
สิให้แสดงจังใดที่ไอ้ไป
หาพี่โน่สู้เขาพี่โน่
พอดีไกลได้แย้งหักเจ้า
หลวงพ่อหลวงพ่อจะเห็นคือหลวงพ่ออะไรไหม
บ่รอแต่หากไกลบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำ
เชื่อ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เอา
ทั้งงัดทั้งงัด
เอาเข้าไป
งัดทั้ง
เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไปลำโบ ลำโบ ปาท่าพระเอกท่าท่าพระเอกเนี่ยมันคือพระเอกนะเดี๋ยวมาได้ไหมอ่ะอ่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัด
หลวง หลวงพ่อไม่เอาดิหลวงพ่อไหม สวดสวดดาวรางวัลใหญ่